เป๊กสัณณ์ชัยอวยพรวันเกิดธัญญ่าขอแซวหนักอารมณ์ไม่ต้องขึ้นตามอายุก็ได้ มอบมงพ่อบ้านใจกล้าเป๊กสัณณ์ชัยอวยพรวันเกิดธัญญ่าเขียนซะซึ้งแต่กลับสะดุดด้วยความฮาขอแซวสุดที่รักอายุเยอะขึ้นแล้วอารมณ์ไม่ต้องขึ้นตามก็ได้ ถือเป็นคู่รักที่จับมือฝ่าฟันอุปสรรคกันมาตลอด ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว สำหรับคู่รักยุค เก้าสิบ อย่างเป๊ก สัณณ์ชัยกับภรรยาสาวธัญญาธัญญาเรศที่แม้จะต้องเจอมรสุมดราม่าด้วยกันมากี่ครั้ง แต่ทั้งคู่ก็ยังจับมือกันไว้แน่น และอยู่ด้วยกันในฐานะคู่ชีวิตจนหลายคนต้องอิจฉา ล่าสุดเป๊กสัณณ์ชัยขอออกตัวมาอวยพรวันเกิดคุณภรรยา เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบเจ็ด ปีของธัญญาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแอดเปกลียาเขียนคำอวยพรสุดซึ้งก่อนจะปิดท้ายด้วยความฮาว่า สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะภรรยาสุดที่รักแก่ขึ้นมาอีกปีแล้วตามตามกันมาอายุมากขึ้น อารมณ์ไม่ต้องขึ้นมากตามอายุนะจ๊ะลดลงบ้างก็ดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ จะได้อยู่ดูแลลียาด้วยกันไปจนแก่เฒ่าปลอดภัยจากทุกสิ่งอย่างนะ Happy Birthday Love You ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาหัวเราะให้กับแคปชั่นของพ่อเป๊กและกระหน่ำอวยพรวันเกิดให้สาวธัญญา ขอให้แม่มีแต่ความสุขตลอดไปสวยวันสวยขึ้นแถมยังแซวอีกด้วยว่าขอให้สามีรักสามีหลง